อันนี้ไม่ให้พลาด กัดสองทีแล้ว เอา เอาอยู่ครับผม อยู่ อยู่ไซส์ใหญ่ด้วยครับผม มีไซส์ด้วย จะผอมเหมือนตัวเมื่อกี้เปล่า แต่ไม่โอ้ หลุด สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ผมนุหาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม วันนี้มาพบกับผม กลางทุ่งอีกแล้วครับผมคลิปตกปลา ครับมาลุ้นดูว่าวันนี้จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า
เช็คก่อน
มากับน้องดีมครับผม
ไหนนี้ เด็กมาตัดด้วย
น้องดีมตีปลาลูกคอกดู
น่าจะมีแน่วันนั้นอ่ะ
นี่ โอ้
โอ้หลุดอีกแล้วครับ
<laughs> เอา เอาไหม ผมไม่เอาแล้วมั้ง
ไม่โดนไม่โดน
ตัวเล็ก แน่นะตัวตัวผู้มันอาจจะตัวใหญ่อีกตัว เอาคอกเล็กก่อนคอก
ตัวเมียน่าจะตัวใหญ่
คอกใหญ่นู่น
โอ้คอกใหญ่อยู่นู่น
เอาไหม ไม่เอาแล้วแหละ ถึงไหมคอกใหญ่นั่น ตรงคะนาน่ามีตัวนะดิม อ้าว
มันอันนี้นี่ว่า มันกัดไล่นี่ว่า
มันเตะ
ไอ้ตัวเนี่ย
ฮะ
ประหยัด
ไม่มีขยับ ไม่มีขยับเลย ไม่มีอีกดีม
ตัวเล็ก
ลองตีไม่คอกดูครับผม ดูดูแล้วไม่น่ามีตัวแล้ว แต่ก่อนหน้าแปลงนี้ ชะโดเยอะนะลูกไอ้คอกชะโด
ช่วยจุดใหญ่พอ
ไม่มีตัวแล้วดีม
เห็นไหม
ไม่มี ไม่ขยับให้เห็นเลย <coughs> หมายหน้ากัดมากเลยอะ
ดูแล้วไม่เอาแล้ว
ตีในนาเลย
กัดไล่ไม่กัด
ที่จริงไม่มีแม่มันก็น่ามีปลาป่านะ
นี่โห
นั่นไง นั่นไง ยังไง นู่นนู่นแปลงล่างนู่นนะ นั่นไง เอาจนได้ครับผม มาแอบอยู่เลาะฝั่งนี่เอง แต้มแรกครับผม <coughs> ไปลุยต่อครับผม ตีไม้คอกอยู่ไกลผมมากัดอยู่ไกลไม่รู้ว่าใช่ไม้คอกป่ะ ไม่น่าใช่ครับผม มากัดอยู่ที่ฝั่งนี่ครับผม เห็นไหมดิม เอ้า เอ้า โอ้โห โอ้หลุด เบรกหวานไปหน่อยครับผม โอ้โหใช้ใช้ได้เลยครับผม ดึงไปติด กอกอกอพงครับกอไอกอหญ้าใต้น้ำไอกอข้าวครับผม ใช้จะได้เลยครับผม แทบไม่ได้วัดเลยเมื่อกี้ เสียดายมีตัวจริงครับผม หนีอะไรมา อะ
หนีเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเห่ารอเลยอ่ะ
งูเห่า ตัวใหญ่เปล่า ไม่กันเบ็ดฟาดเอาเรา
ไม่เห็นตัวมันนะแต่ได้ยินมันโอ้โห
ตรงทางน้ำลอด ขยับครับมีขยับ มีขยับมีขยับ มีขยับจริงๆตรงนั้น ตีไปจะแม่นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โหไม่แม่น แต่ก็ใกล้เคียง นะครับ ย้าย ย้ายหมาย แต้มที่สองครับผมไม่ได้เปิดกล้อง ใสงามเลยครับตัวนี้ นี่ครับแต้มที่สองครับ มันมาออรอ กินลูกปลาอยู่ตรงนี้ครับผมตรงทางน้ำไหล มันรอกินปลา แล้วก็ไม่มีตัวกัดอีกเลยครับผม ตีไปพักแล้วเนี่ย ตรงนี้ทางน้ำไหลครับผม น้ำไหลมาจากนู่น พวกปลาสร้อยปลาซิวเยอะครับผม มันอยู่ใน มันวิ่งขึ้นไอ้น้ำตรงนี้ครับตรงทางน้ำไหลเนี่ย ตีไปพักหนึ่งแล้วเขาไม่กัดเลย มีแค่แต้มเดียว หมายนี่แต้มหนึ่งครับผม น้ำเพิ่งเข้าครับ นะครับย้ายหมาย ไม่มีตัวครับตีไปพักๆแล้ว หมายนี้น้ำเพิ่งเข้าครับผม บริเวณนี้จะเป็นน้ำถนนเส้นนี้น้ำก็ท่วมครับผม น้ำท่วมมิดเลยแหละครับผมหน้า หน้าน้ำมาเยอะๆนะครับผม ถนนเส้นนี้ท่วม มาถึงอีกหมายครับผม หมายนี้เคยตีไปนาแปลงนู้นกับน้องดีมได้ไป สี่ห้าตัวครับ แต่ตัวนี้น้ำขึ้นเยอะแล้วครับผม มันน่ากัดจริงๆ หมายสดสวยเลย เอาแล้วอยู่ไหม ไม่อยู่ กัดอีกแล้วครับกัดน้องดีมครับผม นี่ครับตรงนี้ผมหมาย อ้าวเลยอุปกรณ์ด้วงใครวะเนี่ย นี่ครับตรงช่องนี้น่าน่ากัดมาก ปลาอะไรขึ้นน้ำบานเลยตรงนี้ ชะโดครับ โอ้ ตัวเล็ก กระชากเลย กัดกระชากเลยอะ ตัวไม่ค่อยโตครับ เหยื่อยับยุยี่ไปเลย พลาดได้ไง เห็นจิบน้ำเนี่ยครับเลยตีย้ำสองสามไม้ กัดใกล้เกิน ตียาก อ้าวกัดไม่โดนอีกแล้วครับผม กัดไม่โดน จะโดนได้ไรครับ อันนี้มาให้พลาด กัดสองทีแล้ว แต้มที่สามครับผม อืม กัดอยู่สองทีแล้วกัดลูกปลามันมีตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ ที่มันไล่กัดกันเนี่ย แต้มที่สามครับผม ถ้ากัดโดนแล้วอย่าให้พลาดอย่างเงี้ย นะครับ แต้มที่สาม เต็มปาก ใส่ ประมาณสองขีดครับผม ปานา นะครับลุยต่อ สามแต้ม ตรงนี้ครับผมตรงช่องเนี่ยที่แรกกัดพลาดเลยครับผม แล้วมากัดลูกปลาโชว์มากัดไล่กัดโชว์กันโชว์ครับตรงเนี้ย ส่งสายลง ถึงกระเพาะเลย มันเหมือนมีสองตัวครับ เพราะว่ามันไล่กัดกันอยู่เมื่อกี้นะ กัดน้องดีมตรงนี้เหรอ โอ้โดนครับ กัดสี่ห้าทีเลยโอ้โหดึงเข้าต่ออีกแล้วครับผม อยู่ไหม อยู่ครับ อือหือกัดสองสามที หยุดเหยื่อให้กัดเลยครับผมดูดตุ๊บลงไป ใช้ใช้ได้เลยครับผม โอ้ปลาดาด ปลาผอมครับผม ผอมมากเลย แต่ไม่มีลูกคอกนะครับตรงนั้นนะ เพราะว่าอะไรแม่ไม่ตามกัดจังเลย ดูครับผม แต้มที่สี่ครับผม เดี๋ยวแต้มนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยไปครับผม ผอมจัด ดูหัวเลยครับผม ดูก่อนด้วย มีน้ำหนักประมาณสามขีดอยู่นะครับเนี่ย ขนาดผอมเนี่ย ดูก่อนครับปล่อยไปอย่าตายหรือเปล่าดูปลดก่อน ถ้าปลดไม่บาดเจ็บเยอะก็จะปลดโอ๊ยกัดมือ เต็มเต็มเลยครับผม ปลดได้ครับ เดี๋ยวปล่อยครับผม ผม ดูครับผม เป็นดาบเลยเนี่ยเป็นคมเลยหลัง เอาไป ปล่อยเลย มุมนั้นครับ กัดสองทีไม่โดน หยุดเหยื่อรอ กึ๊บเลยครับผม แล้วก็ลากลงไอ้ ตอข้าวนึกว่าจะหลุดไม่หลุดครับเพราะว่า คืนเลยครับผม นะครับลุ้นต่อ เอา เอาอยู่ครับผม อยู่ อยู่ไซส์ใหญ่ด้วยครับผม มีไซส์ด้วย จะผอมเหมือนตัวเมื่อกี้เปล่า แต่ไม่โอ้ หลุด ไซส์ใหญ่เลยครับผม อือหือ เสียดาย มันหลุดใกล้ๆนี่ครับผม ไซส์ในประมาณ เจ็ดแปด ขีดแล้วครับผม เสียดายเลย มันเป็น ลากผ่าน ต่อข้าวนี่ครับผม มันแล้วก็มาสะบัดหลุดใกล้ๆนี่ครับผม เออเสียดาย สายใหญ่ด้วยครับผม หมดไปเลย ไปครับลุ้นใหม่ โอ้โห ผมว่าแล้วมันต้องมาแอบอยู่แถวนี้ กัดอย่างแรงเลยครับผม น้ำหนักไม่ต่ำกว่า ครึ่งโลขึ้นแน่แน่นอนครับผม หลุดวาดิม หลุดตัวใหญ่เลยอ่ะ กัดอย่างใหญ่เลยหลุดอ่ะ ลากจะถึงจะถึงคนอยู่แล้วจะเข้าฝั่งอยู่แล้ว นี่กัดตรงนี้ครับเมื่อกี้เนี่ย บึบ แล้วก็ลากผ่านกออันนี้เยอะครับผม ใช้แรงเยอะ น่าจะปากฉีกออกเลยครับผมแล้วก็มาสะบัดหลุดตรงนี้ใกล้ๆนี่ครับผม เสียดาย ตัวใหญ่ด้วยสิ ครับผม สรุปผลงานช่วงบ่ายครับผม สามแต้ม คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับผม เดี๋ยว มันจะยาวเกินครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สามแต้มครับผม กับการ ตีเหยื่อปลอม กบยางครับ ตีกบยาง นาน้ำท่วมครับผม ช่วงนี้นาน้ำน้ำ เริ่มเออท่วมขึ้นแล้วครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม